นาทีนี้การชุมนุมของประชาชนเกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งการปรากฏตัวของนายพิธาท่ามกลางมวลชนหรือกลุ่มผู้สนับสนุนที่เรียกกันว่าด้อมส้มในช่วงเวลาที่ผ่านมาติดต่อกันหลายวันหลายจังหวัดก่อนวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่านายพิธาพรรคก้าวไกลก็ถูกมองว่านี่เป็นการส่งสัญญาณในการดึงมวลชนแต่ว่าฝั่งหัวหน้าพรรคไทยภักดีมั่นใจนะคะว่าจะไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างกลุ่มหนุนกับกลุ่มต้านค่ะ
ค่ะก็หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นกันนะคะแต่ว่าทางนายอานนท์นำภาบอกว่าจะมีมวลชนนับหมื่นที่จะเดินทางมาให้กำลังใจนายพิธาเรียกว่าไร้แกนนำแบบออร์แกนิกนั่นเองนะคะแล้วก็มีการประเมินอนาคตทางการเมืองถ้าเกิดว่านายพิธาเนี่ยไม่สามารถนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจริงๆน่าจะมีการรวมตัวกันของมวลชนกระจายไปตามหัวเมืองใหญ่ทวงสิทธิ์คะแนนเสียงเลือกตั้งค่ะ ตามกำหนดการพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันโหวตเลือกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีซึ่งหมุดหมายของพรรคการเมืองที่ได้รับฉันทามติหรือว่าหมายถึงพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ในฐานะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับอีกเจ็ดพรรคการเมืองจากสามร้อยสิบสองเสียงซึ่งได้เห็นชอบเสนอชื่อนายพิธามาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ รวมไปถึงมวลชนที่เรียกว่าด้อมส้มต่างก็นัดหมายรวมตัวให้กำลังใจกันที่อาคารรัฐสภานะคะโดยเฉพาะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทั้งสองกลุ่มค่ะคือฝั่งทั้งสนับสนุนและฝั่งที่ต่อต้านมีการนัดหมายรวมกันแล้วแล้วก็อาจจะมีมากนับหมื่นคนท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปตรึงกำลังรอบอาคารรัฐสภาป้องกันเหตุปะทะกันของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ นายอานนท์นำภาแกนนำกลุ่มราษฎรบอกว่าหน่วยงานความมั่นคงเขามีการประเมินการนัดรวมตัวกันของ สิบสี่ กลุ่มเคลื่อนไหวแต่ว่าตามข้อเท็จจริงแล้วเป็นการรวมตัวกันในแบบย่อยๆนะคะก็คือเป็นกลุ่มออร์แกนิกไร้แกนนำเข้ามาชี้นำเหมือนกับในอดีตคือเชื่อว่าจะมีมวลชนนับหมื่นมารวมกันให้กำลังใจนายพิธานะคะ
นายอานนท์วิเคราะห์แบบนี้ค่ะนายอานนท์บอกว่าถ้านายพิธาไม่ได้รับการถูกโหวตเลือกให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนโยบายเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือการปฏิรูปกองทัพจะถูกนำมาพูดบนท้องถนนอีกครั้งหมายถึงผ่านการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะคะการรวมพลังของกลุ่มคนรุ่นต่างๆค่ะและอาจจะกลายเป็นปัญหาความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นมารอบใหม่ มีการกระจายไปยังหัวเมืองสำคัญสำคัญด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นเชียงใหม่ที่เป็นฐานเสียงของพรรคก้าวไกลนี่คือการวิเคราะห์ของนายอานนท์ว่าจะเกิดดาวกระจายขึ้นค่ะ
การชุมนุมทางการเมืองมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความไม่พอใจของคนเนี่ยมันน่าจะปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการโหวตถ้าไม่ผ่านนะครับผมคิดว่าในในหัวเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยเรื่องการชุมนุมเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงก็น่าจะจัดเตรียมไว้แล้วนะครับว่าจะรับมือยังไงเช่นจังหวัดใหญ่ๆนะครับอย่างเชียงใหม่ที่มีมหาวิทยาลัยด้วยนะครับหรือขอนแก่นที่มีมหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นพื้นที่ของของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่าการชุมนุมเนี่ยมันมันคาดหมายได้อยู่แล้วว่าจะมีนะครับส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นขึ้นอยู่กับความโกรธของคนในในวันนั้นนะครับว่าสวเนี่ยเขาจะมีเหตุผลที่ดีหรือไม่ในการที่จะโหวตให้ผ่านหรือไม่ผ่าน
และนายอานนท์ก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ถอยหรือลดเพดานกับนโยบายการขับเคลื่อนต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มกลุ่มคนเห็นต่างทางการเมืองรวมไปถึงกฎหมายอีกกว่า สี่สิบ ฉบับนะคะเชื่อว่าจะต้องถูกผลักดันแก้ไขให้เกิดความเท่าเทียมผ่านกลไกของรัฐสภาค่ะ
ส่วนทางมุมมองของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะหัวหน้าพรรคไทยภักดีมีการประเมินสถานการณ์การชุมนุมของสองกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบนี้นะคะคือฝ่ายที่สนับสนุนนายพิธาจะไปรวมตัวกดดันสวให้ลงมติให้เป็นนายกส่วนกลุ่มต่อต้านก็อาจเป็นประชาชนที่มาให้กำลังใจสวเท่านั้นนะคะเชื่อว่าสองกลุ่มนี้จะไม่มีการปะทะกันจะไม่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้น แล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยเกี่ยวกับการเดินสายขอบคุณประชาชนของนายพิธาที่อาจจะเป็นสื่อถึงนัยยะพยายามในการปลุกระดมมวลชนเพื่อข่มขู่สวแต่ควรใช้วิธีแสดงวิสัยทัศน์หรือว่าจุดยืนให้สวเชื่อมั่นแนวทางการทำงานนั้นน่าจะดีกว่าค่ะ
ผมคิดว่ากลุ่มที่สนับสนุนคุณพิธาประกาศมาแล้วนะสิบสามกลุ่ม ก็คงต้องการมากดดันสวเพื่อให้สวลงมติ เลือกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในส่วนกลุ่มที่คัดค้านไม่น่าจะมีเยอะ ผมเข้าใจว่าไม่น่าจะมีการจัดตั้งเป็นกระบวนการ แต่อาจจะเป็นกลุ่มของประชาชนที่กังวลและห่วงใยมากกว่า ถามว่าสองกลุ่มจะมาปะทะไหม ไม่น่า ไม่น่านะฮะ แต่ถามว่าการที่กลุ่มนี้มากดดันเพื่อให้สว เลือกนายก โอเคเขาอาจจะแสดงออกเต็มที่ แต่ผมไม่คิดว่าจะมีผลต่อการ เปลี่ยนใจสว
คุณหมอวรงค์เห็นด้วยกับพรรคการเมืองตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะที่ไม่สนับสนุนในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเชื่อว่าปรากฏการณ์ทางการเมืองต่างๆในช่วงนี้ก็อาจจะนำไปสู่จุดพลิกผันในการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพราะมั่นใจว่าหากนายพิธาไม่ได้รับการโหวตเป็นนายกในครั้งแรกญัตตินี้จะตกไปในทันทีค่ะ